ผมเชื่อว่าคำถามที่หลายๆคนอาจจะสงสัยต่อเนื่องไปก็คือพอเราทราบแล้วว่าบุคคล ผู้กระทำละเมิดเนี่ยต้องเสียค่าสินไหมทดแทน ในการกำหนดค่าสินไหมทดแทนศาลมีวิธีหรือหลักเกณฑ์ในการพิจารณาอย่างไรบ้างรวมถึง เมื่อมีค่าสินไหมทดแทนแล้วเนี่ยจะมีกรณีที่มีการคิดดอกเบี้ยในค่าสินไหมทดแทนนั้นหรือไม่ในประเด็นนี้ก็อยากจะให้ท่านอาจารย์ณัฐได้อธิบายถึงหลักเกณฑ์ในทางกฎหมายครับ
กฎหมายเนี่ยบอกว่าค่าสินไหมทดแทนจะพึงใช้กันโดยสถานใดเพียงใด ให้ศาลวินิจฉัยตามพฤติการและความร้ายแรงแห่งละเมิดนะครับ หลักๆก็คือศาลจะพิจารณาจ่ายค่าสินไหมทดแทนมากน้อยเพียงใดเนี่ยนะครับ หลักของมันก็คือศาลจะต้องดูตามพฤติการและ ความร้ายแรงแห่งละเมิด ทีนี้เราก็มาลงรายละเอียดสักเล็กน้อยว่าสถานใดเพียงใดและพฤติการความร้ายแรงแห่งละเมิดเป็นอย่างไรนะครับ คำว่าโดยสถานใดเนี่ยหมายถึงการให้ใช้ค่าสินไหมทดแทนจะใช้วิธีการใดนะครับ ก็อย่างเช่นอาจจะเป็นการสั่งให้คืนทรัพย์หรือให้ใช้ราคาทรัพย์หรือให้ใช้ค่าเสียหายนะครับ ขึ้นอยู่กับการทำละเมิดและความเสียหายที่ผู้ที่ได้รับความเสียหายนั้นได้รับ ต่อมาคำว่าเพียงใดนะครับ ก็คือให้ใช้เงินเป็นจำนวนเท่าใด ผู้เสียหายซึ่งเป็นฝ่ายฟ้องคดีเนี่ยนะครับมีหน้าที่ในการนำสืบให้ศาลเห็นถึงความเสียหายนะครับที่เกิดขึ้นและได้กล่าวมาตามฟ้องนะครับ แต่ถ้าสืบไม่ได้ หรือไม่ได้นำสืบให้ศาลเห็น ในเรื่องจำนวนค่าเสียหายหรือค่าสินไหมทดแทนเนี่ยนะครับศาลก็อาจกำหนดเองได้นะครับ โดยใช้ดุลพินิจนะครับของศาลเองในการกำหนด ต่อมาคำว่าพฤติการและความร้ายแรงแห่งละเมิดนะครับก็คือการทำละเมิดของบุคคลนั้นเนี่ยมีความประมาทเลินเล่อมากน้อยเพียงใดหรือกระทำโดยจงใจไหมหรืออุกอาจรุนแรง หรือเปล่านะครับ หรือบุคคลนั้นอาจทำละเมิดโดยทารุณโหดร้ายนะครับ อันนี้ก็คือนิยามคำว่าพฤติการและความร้ายแรงแห่งละเมิด การใช้ดุลพินิจในการกำหนดค่าสินไหมทดแทนของศาลเนี่ยอาจกำหนดค่าสินไหมทดแทนให้เท่ากับความเสียหายที่เกิดขึ้นจริงก็ได้หรือกำหนดให้ตามที่ศาลใช้ดุลพินิจนะครับ ประการต่อมาคือศาลอาจกำหนดค่าสินไหมทดแทนให้น้อยกว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นจริงได้ หรืออาจจะไม่ให้เลยก็ได้นะครับ ทั้งนี้ การที่ศาลกำหนดค่าสินไหมทดแทนให้เท่ากับความเสียหายที่เกิดขึ้นจริง ก็ย่อมไม่เป็นปัญหากับตัวผู้เสียหายใช่ไหมครับ เพราะ ศาลให้เท่ากับความเสียหายที่เกิดขึ้นจริงกับตัวเขา แต่ประเด็นที่น่าสนใจแล้วเราจะต้องพูดถึงกันอีกสักเล็กน้อยในรายละเอียดก็คือว่า กรณีที่ศาลกำหนดค่าสินไหมทดแทนให้น้อยกว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นจริง หรือ ไม่ให้เลยเนี่ยเป็นเพราะอะไรนะครับ คำตอบก็คือว่า เพราะศาลเนี่ยพิจารณาตามข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยเห็นว่าผู้ที่ได้รับความเสียหายมีส่วนกระทำความผิดอยู่ด้วยนั่นเอง ก็คือตัวผู้เสียหายเนี่ยมีส่วนก่อให้เกิดความเสียหายขึ้นเองด้วยนะครับ ดังนั้น การจะกำหนดค่าสินไหมทดแทนก็ต้องดูตามข้อเท็จจริงว่าฝ่ายไหนนะครับ เป็นผู้ก่อให้เกิดความเสียหายยิ่งหย่อนไปกว่ากันครับคือศาลก็ต้องดูแหละว่าฝ่ายโจทก์หรือฝ่ายจำเลยฝ่ายไหนเนี่ยมีส่วนก่อให้เกิดความเสียหายมากน้อยไปกว่ากันนะครับ เช่น ตัวอย่างนะครับ ผู้ที่ได้รับความเสียหายเนี่ย ขับรถมาในขณะมึนเมานะครับตัวผู้เสียหายเนี่ยขับรถมาในขณะมึนเมาและด้วยความเร็วสูงด้วย ชนท้ายรถตู้นะครับชนท้ายรถตู้โดยสารสาธารณะเนี่ยที่จอดส่งผู้โดยสารนอกป้ายแล้วก็จอดกลางถนนเลยเนี่ย จากตัวอย่างนี้นะครับเราก็จะเห็นได้ว่า ฝ่ายผู้เสียหายก็มีส่วนผิดใช่ไหมเพราะเขาขับรถมาด้วยความเร็วขณะมึนเมา ผู้เสียหายก็มีส่วนผิด ส่วนจำเลยก็มีส่วนผิดเหมือนกันเพราะ จอดรถกลางถนนนะครับนอกป้าย ก็มีส่วนผิดด้วยดังนั้นในกรณีนี้เนี่ย ในการกำหนดค่าสินไหมทดแทนของศาลเนี่ย จะกำหนดให้มากน้อยเพียงใดเนี่ยนะครับ ศาลก็ต้องดูว่าตามพฤติการหรือตามข้อเท็จจริงเนี่ยนะครับฝ่ายตัวผู้เสียหายหรือฝ่ายจำเลยใครมีส่วนประมาทนะครับมากน้อยกว่ากัน หรืออีกกรณีหนึ่งเป็นกรณีที่ศาลสั่งให้ค่าเสียหายตกเป็นพับนะครับก็คือ ไม่สั่งให้ตัวจำเลยเนี่ยจ่ายค่าสินไหมทดแทนให้กับโจทก์เลยนะครับ เป็นเพราะอะไร คำตอบก็คือว่าเป็นเพราะทั้งสองฝ่ายเนี่ยมีความผิดพอๆกันนะครับกล่าวคือ ทั้งตัวผู้เสียหายและตัวฝ่ายจำเลยเนี่ย มีส่วนประมาทเลินเล่อพอๆกันนะครับ ดังนั้นศาลจึงสามารถใช้ดุลพินิจ ให้ค่าเสียหายตกเป็นพับได้ นะครับอีกประเด็นหนึ่งการคิดดอกเบี้ยในคดีละเมิดคิดอย่างไรนะครับ กฎหมายก็บอกว่าให้โจทก์หรือตัวผู้เสียหายเนี่ยนะครับคิดดอกเบี้ยได้ตั้งแต่วันที่ถูกทำละเมิดเลย ในอัตราดอกเบี้ย ร้อยละ5นะครับร้อยละ5ต่อปี อันนี้เป็นอัตราดอกเบี้ยตามกฎหมายที่มีการแก้ไขเพิ่มเติมล่าสุดนะครับ
ครับวันนี้เราก็ได้สาระความรู้ดีๆเกี่ยวกับกฎหมายลักษณะละเมิดในเรื่องของค่าสินไหมทดแทนเพื่อละเมิดไปแล้วนะครับสำหรับ episode ต่อไปเราจะยังคงอยู่กับท่านอาจารย์ณัฐภายใต้หัวข้อ อายุความในคดีละเมิดและในเรื่องของการนิรโทษกรรมซึ่งเป็นหัวข้อที่น่าสนใจมากทีเดียวแต่สำหรับวันนี้เวลาของรายการ Law To You by TU Law Center ได้หมดลงไปแล้วสวัสดีครับ